สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เออ
บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะทุกคน
เป็นอะไรคือกินแซ่บ
วันนี้อยู่อูครับ อยู่ป๋าเหลานะครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนเด้อ วันนี้ อยู่อูครับ นอนเว้นครับวันนี้ ก็เลยให้ช่างมาเช็คแอร์ให้ครับ
กินหยังก็นอนคือเก่าดิ
แอร์ไม่ค่อยเย็นใส่ให้ครบเด้อ
เอามามาสามตัวก็นอน
ช่างเด้อ <laughs> เดี๋ยววิ่งไปหลุดตายหาเลย โคกโลกคักลัก
ไม่กินเหล้าเลยก็นอน
ช่างแอร์ ช่างแอร์ในตำนานครับ แหม
เป็นต้น
เอาให้เย็นยันไข่เลยนะ
ครับผม
สบายเลยเนาะ อันนี้ครับ โอ้ นี่ เจ้าสมอ เอฟเฟกต์ของเราครับก็ไม่ค่อยได้วิ่งงานเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นงานจอดครับ จอดไว้แอร์ไม่เย็นอีก โอ้ ดูอะ จอดจนกระบะขึ้นสนิมแล้วนี่ พื้นขึ้นสนิมแล้วนะครับนี่ ดูรถไม่ค่อยได้ใช้งานเลยครับ กระบะไม่มียุบเลย ไม่มีรอยยุบเลยอะ สุดจัดครับพี่น้อง นี่
ตัวป่าก็ตัวมา
คันนี้
เอารับรับมันตกแม่
ขายนะครับ บ้านเราบอกว่าขายครับ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ คันซีสวยๆเลยครับนี่ โอ้บไดล่างพี่น้องเอ้ย
เรียนแม่มันคือหมู่มันยัง
นี่ ต่อดำจากอู่ชายใหญ่ครับ นี่กระบะมาตรฐานแข็งแรงครับดู
ว่าได้เงินกูแก
นี่
กล้าเลยว่ามันยิ่งกับผมมี
กระบอกดำหกตันนะครับคันนี้
ว่าผมหูแล้วว่าแต่มัน มันเขาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแม่นโลดว่าซั่น
สุดจัดเลย กันทรงกันซีนี่ไม่มีตำหนิเลย สวยเนียนกริบนะครับ ไม่ได้ล้างเฉยๆครับ เกียร์ก็เกียร์ เอช โอ
อำเภอตัว
นะครับ เป็นเกียร์ เอช โอ ตัวนี้
นี่แหละช่วงช่วงที่นาเนี่ยยางชัดเลย
สภาพสวยๆเลยครับ นะครับ เครื่องก็ เจ โอ แปด ซี ครับคันนี้ปั๊มสายนะครับ ปั๊มสายนะครับ ก็ ถือว่าใช้ดีเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับ สนใจ อะไรที่อู่ป๋าเหลาหรือสนใจรถคันไหนครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามได้โทรมาสอบถามได้ครับ ขายทุกคันครับนี่ ขายทุกคันครับ อันนี้ก็ขาย รถไถก็ขาย นะครับ ลูกพ่วงก็ขายนะครับ ยางมือสองก็พอมีครับเนาะก็เริ่มหมดหมดไปแล้วครับ ทีมงานมาซื้อไปสิบกว่าเส้นนะครับ ซื้อไปสิบกว่าเส้นก็ เริ่มบางๆหน่อยนะครับนี่ ลูกพ่วงก็ รอตัวแม่อย่างเดียวครับตอนนี้ รถพร้อมใช้งานแล้ว เช็คหมดแล้วครับ อัดจระวงจระบีเรียบร้อยหมดนะครับ ยางก็เปลี่ยนแล้วนะครับ หนวดยังไม่ทันรุดดูพี่น้องมึง ยังไม่ทันได้ลากเลย มาตรฐานครับคันนี้ ล็อกกี้ก็ขายนะครับ วันนี้เป็นวันขายครับขายทุกคันครับเยอะ สภาพสวยๆครับเดิมบางอย่างดี คันซีเลี่ยมกิฟ ภายใน ข้างนอกอาจจะดูอาจจะดูผุๆพังๆครับแต่ข้างใน แฝงไปด้วยขุมพลังนะครับผมนี่บอกแล้วก็ไป นะครับ นี่ล็อกกี้ คันนี้ทรงสวยครับ ร้อยเก้าห้าเครื่องนิ่มกิ๊บนะครับแต่สีหัวยังไม่ได้ทำครับแต่ว่าหัวบางนะครับ บางมากครับ ดูอ่ะ บางมากครับ กระบอกกระบะดำต่อใหม่ครับคันนี้ เอส เจ็ดร้อยก็ ขายคือกันครับ ว่าแต่ เอฟ ซี ถามสื่อครับขายเบิดครับ อยู่อู่ป๋าเหลา มี ก็ยังมีเอ่อของใช้นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆครับเผื่อ มีคนอยากได้อยากใช้ครับนะครับ ยางพันนะครับยางพันยาง สิบเอ็ด อาร์ ก็ พอมีนะครับยางพันขอบยี่สิบก็มีนะครับนี่ เจ็ดร้อยก็ เดี๋ยวจะล้างครับไม่ได้ล้างนานละ ครับนี่ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้หมดเลยครับ ทรงหล่อๆเลยครับคันนี้ นะครับ ลูกพ่วงก็โหลดลงได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนนะครับ จะจบไหมนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวไปดูช่างแอร์กันนะครับ นี่ยางนะครับ ก็พอใช้ได้ครับเป็นยางแท้ไม่ใช่ยางกระดอกนะครับนี่ พอไปสำรองสำรองได้ครับคันหน้าก็มีครับ คันหน้าก็มี นะครับ นี่รถไทยเรา สุดจัดครับ ประตูก็มีครับ ประตูขายหกพันครับนี่ประตูสวยๆเลย ไม่มีผุครับเดิมบาง
บ่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย มันมันเขาว่างานก็เลยเท่าไหร่
ช่างแว็ก แว็กหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้ แว็กแล้วก็ อัดรั่วอีกนะครับอัดรั่วอีก ทำทำดีมากครับ ก็คือแว็กเสร็จแล้วไอ้โอ้
ว่า งานเดียวเลย
แกอัดดูว่ามันรั่วมันซึมไหมนะครับก็ไล่ ดูแรงดันว่าตกไม่ตกนะครับ
ตัวละครแล้วแหลกๆ
มีลูกค้าไหม มีลูกค้าไหม
เอาเอา
อืม
ไปไปว่าที่ไหนว่า
นี่จะขายท่อไอเสีย
เอาให้เราอีกแล้ว
<laughs> ไม่ขายรถ ซื้อท่อแถมรถครับ
นี่กี่นิ้วเลย
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อืม
ตอนมาเรียนอยู่แล้วไป
อืม
เรียนอย่างนี้ปั๊บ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 ไปเกียร์ ทำจากไปไปไปรีบไปทำก่อน อืม ตัวหัวใจกวนบุญเหนียวเรียนมาตั้งแต่
<laughs> ออกดีไหม
ออกดี
นี่
นี่เราเอาฟองน้ำปิดตรงนั้นด้วย
เออ
นี่ก็ออกเต็มเลย
เออ
ว่าจะไปไถนา
สบายเลยเนาะ
จ้างเนาะเรียกคน
เออออกแรงเนี่ยช่างเบล
เตรียมบนเตียงนี้เกียร์ดาบแล้ว
ภายในภายในครับ อันนี้สวยมากครับ
มันช่วงนี้
เดิมๆเลย
ไม่ได้ว่างหรอกก็สิไปถ่ายคลิปดูเลย
ตัวนั้นเพื่อปลามันไหลดิ
นั่นแหละสิถ่ายปลา
ไอ้แต่แต่ปลาขาวห่าวถึงตัวเองเลย
นั่นแหละผมไปถ่ายคลิปดู
อัดอัดดูยัง
นอกจากว่า
ยกหัวดูคอมไหม
แล้วพ่อแล้ว
คอมไม่น่ารั่วมั้ง
แล้วจริงๆนะ
อืม
แต่จังนี้มันคลิปอยู่นะ
แว็กแล้วก็เติมน้ำยาเลยนะ
เนาะ
เดี๋ยวจะได้โทรเรียกพี่ปู่มาผัดหนูกินนะ
เออทุกน้องมืออื่นไปก็ต้อง
เออ บ้านเก่านี่
พี่ปู่ไปเมื่อเช้าคุยกันไหมพี่ปู่ไปไหนเมื่อเช้า
หนองปลา
แกว่าแกไปล้มไป
เอออันนี้ทายอยู่มืออื่นน่ะ
ไปล้มสวนมันเขาอะ
แต่ว่ามือฮื้อวานมือวาน
เอาไปถ่ายไปล้มอ่ะ
อ๋อ นี่
เออเอาเวอร์วานอาจจะได้ สองสามคลิปแกไอ้จังสิวานลินนะ
เอฟเฟกต์
การ
เดี๋ยวคู่แฝดใกล้เสร็จแล้วครับคู่แฝดทำสีอยู่อูช่างต่อครับ ยังไม่ได้ไปดูเลยนี่
อาบน้ำจะบ่อาบน้ำบ่ไปติดมันลูก
ยังไม่ได้ไปดูรถเลยว่า
มันหวย
ทำถึงไหนแล้วครับนี่
หาเงินติดตาไปซื้อมาอีกสองคันระเบิดอีกเลยอยู่
รอบนี้เย็นแน่นอนครับ
นี่นี่ให้แค่นั้นเลย
จอดไว้
เอ๊ะ
จอดไว้ประมาณผมไปวิ่งหินมาก็ จอดไว้สองอาทิตย์ครับ พอมาดูปุ๊บแอร์ไม่เย็นก็ รื้อตู้รื้ออะไรลงมาล้างครับตู้รั่วครับ ก็เปลี่ยนใหม่เลยครับ เปลี่ยนตู้ใหม่นะครับก็ หางานให้ช่างครับช่างบอกช่วงนี้ตก
รอบรอบรอบที่แล้วได้ตังค์ยังกับเราเนี่ย
ตกงานแล้ว นะครับ
รอบที่แล้วได้ตังค์กับเรายัง
ถูกแล้วโปร
เอา เย็นไม่เย็นครับรอลุ้นครับ อู้ไม่ได้ล้างเลยพี่น้องเอ้ย ฝุ่นเยอะไม่เคยเปิดสักทีอะตรงนี้
นี่นะ
เออฝากระโปรงนี่ไม่เคยเปิดเลยอ่ะ อันนี้ปิดยังนี่
ครับปิดแล้วครับ
ปิดตายแล้วใช่ไหมเออ เดี๋ยวไปเปิด เอส เจ็ดร้อยอะไม่คือเลยอ่ะ
นะ
มันชอบมันชอบเปิดเองอ่ะเอาลมข้างนอกอ่ะ
ก็เองเหรอ
เออ
มันเลี้ยงมันต้องมอเตอร์มันอ่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวช่างเช็คให้ครับ แต่เย็นแน่นอนครับเพราะว่าของเก่ามันก็เย็นแค่ตู้มันรั่วแล้วน้ำยามันหายครับ โอ้ดูแค่นี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับ เย็นฉ่ำครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับคันนี้ เอ แปด ซี ครับ นี่ก็ โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ